สิบสอง ข้อนะคะที่มหารานีนะคะใช้ในการเลือกสามีนะคะ ถ้าไม่มี สิบสอง ข้อนี้หรือขาดหายไปไม่แต่งแน่นอนค่ะ นี่คือเคล็ดลับนะคะจากครูสอนเรื่องความสัมพันธ์แล้วก็จิตวิญญาณด้วยนะคะ เขาชื่อ Yoda Awakening นะคะ คนนี้นะคะที่ให้เคล็ดลับนะคะ สิบสอง ข้อที่พูดถึงว่าผู้หญิงถ้าจะเลือกผู้ชายที่เป็นสามีเขาจะต้องทำให้คุณ สิบสอง ข้อนี้ นั่นคือการอัปเกรดตัวคุณ นั่นคือการที่คุณจะได้ผู้ชายคุณภาพ ผู้ชายคุณภาพสูงเขายอมทำเพื่อคุณ เขารักคุณ เขาจะทำสิ่งนี้ให้แก่คุณ ถ้าเกิดไม่มี สิบสอง ข้อนี้ คุณไม่ต้องแต่ง โอเคปะคุณไม่ต้องแต่งเลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามี สิบสอง ข้ออะไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เขาจะดูแลคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะรับผิดชอบเรื่องการเงิน เป็น provider mindset เป็นผู้ชายที่ดูแลคุณนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะตระเตรียมทุกอย่างจัดการให้คุณเรียบร้อยนะคะ ในเรื่องของการเงินความรับผิดชอบ ในเรื่องของการดูแลคุณนะคะ เรื่องของสภาวะจิตใจความรู้สึก เขาจัดการให้คุณหมดเลยนะคะ คุณไม่ต้องกังวล ไม่มีการมานั่งหาร ห้าสิบ ห้าสิบ ผู้ชายที่มีคุณภาพเขาจัดการการเงินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะข้อสองนะคะ ผู้ชายคนนี้จะต้อง เอ่อ healing นะคะ ก็คือรักษาแผลใจของคุณที่เคยผ่านมา ผ่านความเจ็บปวดในเรื่องของความรัก เขาสามารถทำให้คุณนะคะ ก้าวผ่านเรื่องนี้และทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีมากที่คุณมีสามีคนนี้ในชีวิตค่ะ ทำให้ลืมทุกอย่างที่เคยเจ็บปวดมาได้เลย ข้อสามนะคะ เขาให้บัญชีของเขาให้คุณดูแลเลยค่ะ คุณดูแลเรื่องการเงินของเขาได้อย่างเต็มที่ คุณมีบัตร เอ ที เอ็ม คุณมี password อะไรอย่างเต็มที่ คุณจัดการได้หมดเลยนะคะ ข้อสี่นะคะ เขาจะให้ password ของโซเชียลมีเดียที่เขาเล่นในช่องทางออนไลน์ เขาไม่มานั่งปิดบังคุณ คุณอยากรู้เรื่องอะไร คุณดูได้เลย คุณสามารถเข้าโซเชียลของเขาได้อย่างสบาย เขาไม่มีอะไรจะปิดบังคุณ เขาพร้อมเปิดเผยทั้งหมด เพราะเขาเลือกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาจะมีคู่มีภรรยา เขาก็ต้อง ไม่มีความลับต่อกันนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากที่จะโชว์ความซื่อสัตย์ให้แก่คุณนะคะ ข้อห้านะคะ เขาจะรับผิดชอบในการเลี้ยงดูลูกนะคะ อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าลูกคนนี้จะเป็นลูกติดของคุณ หรือว่าเป็นลูกที่สร้างร่วมกันมานะคะ เขาจะไม่รังเกียจลูกติดของคุณ เขาจะรักคุณและรักลูกของคุณด้วยค่ะ ข้อหกนะคะ เขาจะให้เงินเดือนคุณในการใช้จ่ายนะคะ ภายในบ้านนะคะ ดูแลคุณอย่างดี และถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำงาน เขาก็จะมีเงินที่เป็นเงินเก็บให้คุณอีกก้อนหนึ่งนะคะ หรือว่าถ้าคุณทำงาน เขาก็จะดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะข้อเจ็ดนะคะ ถ้าคุณมีความฝันอยากจะทำธุรกิจ อยากจะมีชีวิตที่คุณต้องการ เขาก็จะพร้อม support ความฝันของคุณ เขาก็จะช่วยดูแลช่วยทำให้ธุรกิจของคุณไปต่อได้ เขาจะไม่ขัดขวางความฝันของคุณ เขาจะไม่รั้งคุณไว้ เขาจะอยากให้คุณเติบโตค่ะ เขาจะเป็นฝ่าย support ที่ดีมากๆเลย ข้อ แปด นะคะ เขาก็จะให้เงินคุณไปดูแลผมดูแลความสวยความงามของคุณ คุณอยากจะทรีทเมนต์ดูแลตัวเองยังไง เขาก็จะให้คุณไปดูแลตัวเองได้ เขาก็จะพร้อมที่จะดูแลจับจ่ายให้คุณอย่างเต็มที่เพื่อให้คุณสวย เพื่อให้คุณดูดีมากขึ้น เขาพร้อมที่จะสนับสนุนคุณค่ะ ข้อ เก้า นะคะ เวลาที่คุณเหนื่อยล้า คุณปวดเมื่อยอะไรก็แล้วแต่เขาพร้อมที่จะดูแลคุณพาคุณไปนวดนะคะ พาคุณไปผ่อนคลายนะคะ เขาอยากจะให้คุณผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าจากการดูแลเขาจากการ take care เขา เขาอยากให้คุณสบายตัวค่ะ ข้อ สิบ นะคะ หลังจากที่คุณคลอดลูกนะคะ ถ้ากรณีของคนที่มีลูก เขาก็จะมีพี่เลี้ยงคอยช่วยคุณดูแลลูกของคุณไม่ให้คุณเหนื่อยเกินไปนะคะ ข้อที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีลูกสภาวะหลังคลอดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะต้องเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยทำอาหารดูแลปฏิบัติพัดวีคุณ ให้คุณสบายที่สุดในการที่คุณเลี้ยงดูลูกนะคะ หรือว่าจะมีพี่เลี้ยงให้คุณคอยดูแลเรื่องอาหาร ดูเรื่องการกิน ดูเรื่องช่วยการเลี้ยงลูกให้กับคุณนะคะเขาจะ support คุณได้หมดเลยนะคะ ข้อ สิบสอง นะคะ เขาจะให้เกียรติคุณนะคะ ไม่ว่าช่วงเวลานั้นคุณจะเป็นคนที่น่ารัก หรือคุณจะงี่เง่า หรือคุณจะอารมณ์เสีย เขาก็จะ ให้เกียรติคุณ เขาก็จะไม่รู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่น่ารำคาญนะคะ เพราะเขาเข้าใจว่าผู้หญิงเนี่ยอารมณ์แปรปรวนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ เขาจะให้เกียรติคุณทุกสถานะ เขาจะ support คุณอย่างเต็มที่นะคะ และข้อ สิบสาม LADYMAY อยากจะเพิ่มเติมก็คือเขาเป็นผู้ชายที่ซื่อสัตย์ เขาเป็นผู้ชายที่รักคุณรักเดียวใจเดียว น่ารักกับคุณเสมอ เขาไม่นอกใจคุณค่ะ ถ้าเขามี สิบสาม ข้อนี้นะคะ แต่งเลยค่ะ เป็นผู้ชายที่น่ารักมากๆนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลจาก Yuda Awakening นะคะ ซึ่งเมย์ อ่านแล้วเมย์รู้สึกประทับใจมาก แล้วก็เขาเป็นเทรนเนอร์สอนความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายด้วยนะคะ โดนจุดโดนใจนะคะ ในสภาวะที่ผู้ชายเป็นสุภาพบุรุษและผู้หญิงก็พร้อมที่จะเป็นผู้หญิงที่เป็นภรรยาที่ดีแน่นอนนะคะ เขาทำให้เมย์เห็นมุมมองที่กว้างขึ้นมากๆเลย แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องอัปเกรดยกระดับตัวเองให้คู่ควรกับผู้ชายที่มีคุณภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็ใครสนใจนะคะ ในคลาสที่เมย์กำลังจะเปิดนะคะ ซึ่งเป็นคลาสที่เกี่ยวกับจิตมหาราณีสั่งผู้ชายให้เป็นทาสรัก เป็นคลาสที่ทำให้คุณเป็นผู้หญิงสง่างามเลอค่า แล้วก็ผู้ชายให้เกียรติคุณ ผู้ชายอยากยอมเป็นทาสรักคุณ ผู้ชายยอมทำตามทุกอย่างด้วยพลังของความเป็นผู้หญิงของคุณ ด้วยความเป็น feminine ของคุณ ด้วยความน่ารักของคุณนะคะ ใครที่ผู้ชายไม่เคยยอมเลยเรียนคลาสนี้ค่ะ คุณจะได้ทุกอย่างจากผู้ชายและผู้ชายจะศิโรราบคุณค่ะ แล้วเจอกันในคลาสนะคะ ตามราคาโปรนี้เลยค่ะ คุณจะได้เรียนสดวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะ เรียน ห้า วันเต็มนะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ กับการจัดใหญ่จัดเต็มในการเป็นผู้หญิงเลอค่า แล้วก็ผู้ชายศิโรราบคุณค่ะ แล้วเจอกันในคลาสจิตมหาราณีสั่งผู้ชายให้เป็นทาสรักค่ะ